ข่าวสารประธานาธิบดีเกาหลีใต้ประกาศสงครามต่อโฆษณาออนไลน์ที่หลอกลวงพลเมืองไปทำงานผิดกฎหมาย ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ทำไมเรื่องนี้กลับกลายเป็นปัญหาที่ซับซ้อนกว่าที่คิด และทำไมผู้คนยังคงตกเป็นเหยื่ออย่างต่อเนื่อง สำนักงานประธานาธิบดีเกาหลีใต้เปิดเผยว่านายอีแจ มยองประธานาธิบดีเกาหลีใต้ได้ออกคำสั่งฉุกเฉิน ให้ดำเนินมาตรการลบโฆษณาออนไลน์ที่หลอกลวงพลเมืองชาวเกาหลีใต้ ให้ไปทำงานที่ผิดกฎหมาย และถูกฉ้อโกงในประเทศต่างๆ ทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คำสั่งนี้ไม่ได้มาจากข้อมูลทั่วไป แต่เป็นผลมาจากกรณีที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในประเทศกัมพูชาที่มีการหลอกลวงออนไลน์ เพื่อดึงดูดชาวเกาหลีใต้ไปทำงานในธุรกิจที่น่าสงสัย นี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจพลาดไป การเฝ้าระวังที่เข้มงวดในประเทศกัมพูชา อาจทำให้เครือข่ายอาชญากรรมเหล่านี้ย้ายฐานการดึงดูดพลเมืองเกาหลีใต้ไปยังประเทศอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แทน ซึ่งทำให้ปัญหานี้กลายเป็นสิ่งที่ยากต่อการแก้ไขมากขึ้น แต่ทำไมผู้คนยังคงตกเป็นเหยื่อ คำตอบอาจอยู่ที่การโฆษณาที่ดูน่าเชื่อถือ และเสนอผลตอบแทนที่สูงเกินจริง ซึ่งดึงดูดผู้คนที่กำลังมองหางาน นายอีกยู ยอนเลขานุการประธานาธิบดีฝ่ายประชาสัมพันธ์ เปิดเผยว่าประธานาธิบดีได้สั่งให้หน่วยงานตรวจสอบด้านการกระจายเสียงและสื่อร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เร่งดำเนินการลบโฆษณาออนไลน์เหล่านี้ โดยเฉพาะโฆษณาที่เสนอตำแหน่งงานด้วยเงินเดือนสูงเกินจริงในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไรก็ตามการลบโฆษณาเพียงอย่างเดียวอาจไม่พอทางการจึง มีแผนที่จะทบทวนเว็บไซต์ที่มีการโพสต์โฆษณาเหล่านี้อย่างครอบคลุม และแบ่งปันข้อมูลกับผู้ดำเนินการพอร์ทัลหลักต่างๆ สิ่งที่น่าสนใจคือการจัดตั้งองค์กรที่ปรึกษาที่ประกอบด้วยบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำเช่น Kakao, Naver และ Google เพื่อพัฒนาระบบกำกับดูแลตนเองในการตรวจจับและลบโฆษณาที่น่าสงสัย ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการป้องกันผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจากการถูกหลอกลวง แต่คำถามสำคัญคือ มาตรการเหล่านี้จะเพียงพอหรือไม่ ทางสำนักงานประธานาธิบดีให้คำมั่นว่าจะสร้างมาตรการตอบสนองที่ครอบคลุมในระดับรัฐบาลทั้งประเทศทั้งการป้องกันการช่วยเหลือเหยื่อ และการดำเนินคดีต่อผู้ที่เกี่ยวข้องแต่เราจะต้องรอดูว่ามาตรการเหล่านี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่และว่าจะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมในอนาคตหรือไม่ สุดท้ายนี้คุณคิดยังไง มาตรการเหล่านี้จะช่วยแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนได้หรือไม่ หรือว่ายังมีวิธีอื่น ที่สามารถทำให้ประสบความสำเร็จมากกว่า ขอให้แสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันเพิ่มเติม ที่ มายอนแฮก เอช ที ที พี เอส colon slash slash n yna co kr slash view slash en สองศูนย์สองห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์สามหนึ่งห้า question mark section เท่ากับ national slash politics.